วันนี้อ่านได้อ่านดีจะชวนอ่านเรื่องของผู้หญิงจีนที่ตามหาสามีผู้สาบสูญไปในสงครามที่ทิเบตค่ะ ไปคนเดียวอย่างไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับความกันดารของทิเบตเลย เธอกล้าไปโดยให้ความรักนำทาง ฝังเธอที่ปลายฟ้าเป็นบันทึกของแพทย์หญิงซูเหวินที่เพิ่งแต่งงานกับแพทย์หนุ่มเคอจุน แต่งได้เพียงสามอาทิตย์ สามีก็เต็มใจอาสาไปช่วยในสนามรบสงครามจีนทิเบต เพียงไม่นานก็มีข่าวว่าเขาตาย แต่ไม่มีใครพบศพซูเหวินดันด้นขอตามกองทหารฝ่าแดนทุรกันดารไปในทะเลทรายข้ามสู่ทิเบต ไปให้เห็นกับตาว่าสามีอยู่หรือตายกันแน่ การตัดสินใจเด็ดเดี่ยวทำให้ซูเหวินเดินทางเพียงลำพัง เผชิญสถานการณ์ไม่คาดคิดไปกับชนเผ่าเร่ร่อนที่นอนกลางดินกินกลางทะเลทราย พักใต้กระโจม ในดินแดนที่หนาวเหน็บ แต่พบว่าคนทิเบตนั้นมีน้ำใจล้นเหลือแม้ห่างไกลความสบาย
เราจะรู้จักทิเบตในเมื่อพวกวิวสวยๆ แต่นี่ไปสัมผัสกับคนที่เป็นคนเร่ร่อน ได้รู้ธรรมเนียมเขา อันนี้ก็จะเป็นอันที่ให้ความรู้ดีมากค่ะ
ไม่ง่ายที่จะบอกผู้อ่านให้เห็นภาพที่สวนบรรยาย เพราะทุกสิ่งที่เธอพบล้วนอยู่ในโลกที่คนอ่านไม่เคยคุ้น แต่ทั้งผู้เขียนและผู้แปลก็พาเราไปได้ด้วยสะพานแห่งภาษาค่ะ ครอบครัวนี้กินอาหารเหมือนกันทั้งสามมื้อทุกวัน ตอนเช้าจะละเลียดเจียคา ซึ่งเป็นแป้งปั้นกลม ทำจากข้าวบาเล่กับนมสัตว์ข้นๆ พวกเขาอุ่นเจียคาบนเตา แล้วหยิบมาวางไว้ข้างชาม จากนั้นก็ค่อยๆเทน้ำชาลงในชาม ตอนดื่มชาก็จะหมุนชามไปรอบๆเพื่อให้ชาค่อยๆละลายเจียคาจนหมดทั้งก้อน โดยไม่ใช้ช้อนส้อม
ภูมิปัญญาของการอยู่เนี่ยก็ก็ขนานไปกับความรักที่ผู้หญิงคนนี้ที่ช่างกล้าที่ไปอยู่ในโลกโลกที่ถือว่ากันดารใช่ไหมคะโดดเดี่ยว วัฒนธรรมที่ไม่รู้จัก
การเดินทางของซูเหวินเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ค่ะ เธอใช้เวลาถึง สามสิบ ปี ตามหาสามีในทิเบต ข้ามเขาลูกแล้วลูกเล่า ในดินแดนเวิ้งว้าง อย่างมั่นคงในรัก
สะท้อนให้เห็นถึงพลังความรักอันยิ่งใหญ่ ของ ผู้หญิงในสมัยที่เรียกว่ารุ่นเดียวกับแม่เรา แล้วแล้วแล้วคนยุคนี้เนี่ยไม่มีความรักแบบนี้อีกแล้ว ที่ประทับใจไปกว่านั้นนี่ก็คือว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แล้วคนเขียนเนี่ยจะต้องใช้วิธีสัมภาษณ์กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งต้องย้อนความคิดของตัวเองไปอดีตประมาณ สามสิบ ปี เป็นผลงานที่ทำได้ยาก
ติดตามทางเดินแห่งความรักและความอดทนอันหาได้ยากยิ่งในยุคนี้ ร่วมผจญภัยไปกับซูเหวินในฝังเธอที่ปลายฟ้า เรื่องจริงที่ซาบซึ้งดุจนิยาย อ่านได้อ่านดีค่ะ